ต้องเรียนตรงๆว่าท่านพระอาจารย์ภาสกรท่านมีกัลยาณมิตรมีสหายธรรมเยอะ
ครับ
แล้วจริงๆถ้าถ้าถ้าตามใจหมดนี่นะก็ถึงสว่าง <laughs> นะครับ
แต่ก็เรียนว่ามีเทศน์มีทอล์กเนี่ยนะครับเป็นเหมือนรายการหนึ่งที่เป็นศูนย์รวมเหมือนครอบครัวระหว่างฆราวาสนะครับกับสงฆ์ได้มาเจอกัน
อืม
อาจารย์มีหลายเรื่องที่เราได้มีโอกาสพบพระวิทยากร
ครับ
ในใน ในบรรยากาศที่อาจารย์ได้พบเนี่ยอาจารย์ประทับใจอะไรบ้าง
คือ คือผมเนี่ยเกือบไม่เกือบไม่มีวาสนาได้พบท่านพระอาจารย์ภาสกร
ครับ
เพราะดูเหมือนว่าท่านจะจะได้รับนิมนต์พูดอยู่ที่มีเทศมีทอล์กทางทางเหนือทางเชียงใหม่
ครับ
ผมก็จะไปแต่ที่ที่เดอะมอลล์ที่เนี่ยเซ็นทรัล แจ้งวัฒนะ
ครับ
ก็ไม่มีโอกาสเจอเลยแต่ว่าเป็นเป็นเป็นบุญว่าชาตินี้มีวาสนาได้เจอท่าน
ไม่ได้ขึ้นไปเชียงใหม่เลย อ๋อ
ตอนที่ไปประชุมกับคุณ ONUMA ที่บริษัทจันก็ไปด้วย
ครับ
ท่านก็แวะไปพอดีด้วยด้วยเหตุอันใดไม่ทราบ
ครับ
ก็ได้เจอท่านก็ได้กราบนมัสการท่าน
ครับ
แล้วเป็นบุญเหลือเกินครับท่านมอบพระ พระท่านบอกว่าพระที่ท่านมอบเนี่ยไม่ต้องปลุกเสก
ครับ
เพราะเป็นท่านก็ไม่ได้ใช้คำว่าเป็นเป็น
พระเครื่อง
ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นก็เรียกอะไรล่ะไม่ได้เป็น เหมือนกับเป็นที่อาจารย์ก็ได้ไปองค์หนึ่งอะนะท่านเรียกว่าอะไรนะ
ได้ได้ได้ท่านบอกเป็นพระธาตุที่
ไม่ไม่ถึงพระธาตุนะครับอาจจะเป็นคล้ายๆกับมันหมูเนื้อเยื่อของพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะฮะ
อ่าแต่ท่านบอกว่าเนี่ยไม่ไม่จำต้องต้องปลุกเสก
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง
อื
โอ้ผมก็เอาขึ้นหิ้งสิครับ
ม <laughs> นะไม่รู้ว่าท่านได้เปล่านะฮะแต่ผมกับอาจารย์วสันต์เนี่ยได้
แต่ว่าจะเอามาโชว์ก็พอดีก็ไม่กล้าพอเดินทางไป
แล้วแล้วมีศิลปะในการมอบให้ด้วยนะฮะ
ครับ
ก็บอกอาจารย์พนมเอามือมา
อ่า
ผมผมก็แบมือ
ครับ
ท่านก็ให้เหมือนกับว่าเนี่ยไม่ให้วิทยากรคนไหนนะให้อาจารย์คนเดียวแต่ไปถามวิทยากรแล้วได้ทุกคน มีศิลปะมาก
เออนี่ไงผมถึงบอกว่าเป็นความสูญเสียถึงสามเด้ง
ครับ
เด้งเด้งแรกก็คือเราสูญเสียพระภิกษุซึ่งจริงๆก็หาผู้ที่จะบวชในพระพุทธศาสนาก็ยากแล้ว
ครับ
ตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกสามเด้งเด้งที่สองก็คือเราเราสูญเสียพระ นักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
สูญเสียเด้งที่สามก็คือพระนักเทศที่มีกุศโลบายในการเทศ
ครับ
มีลูกล่อลูกชนในการเทศที่จะทำให้เราซาบซึ้ง ด้วยลีลาที่ต้องเรียนตรงๆว่าเฉพาะตัวอย่างยิ่งอันนี้ก็เป็นความสูญเสียที่ต้องถือว่าน่าเสียดายนะครับ
ครับ น่าเสียดาย
ทีนี้เสวนาธรรมรำลึกในตอนต่อไปนี่นะครับก็เป็นคิวแทรกพิเศษอย่างที่บอกนะครับเป็นสหายธรรมของท่านอีกท่านหนึ่งไม่ได้ปรากฏอยู่ในคิวก็จริงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะจะได้ได้เรียนเชิญท่านขึ้นมาถือว่าเป็นบทกวีรำลึกมากกว่าท่านจะใช้เวลาสั้นๆนะครับก็ขอเดี๋ยวเรียนเชิญ
ครับ ครับ
นะครับท่านจันทร์สันติอโศกสมณะเพาะพุทธ จนฺทเสฏฺโฐนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญครับ
เนื่องจากเป็นบทกวีที่เขียนไว้ก่อนแล้วจึงขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่ห้านาที เท่านั้น <coughs> ทันทีที่ทราบข่าว ก็นึกถึงพระภาสกร ที่รู้จักกัน เขียนบทกวีว่า พระภาสกร พระรูปหนึ่ง ตึงตัง ไม่ตั้งท่า คำพูดจาโผงผาง เปิดเผย วิพากษ์วิจารณ์ ดีจังเก่งจังเลย คนไม่คุ้นเคยอาจรำคาญ พระรูปหนึ่งตึงตังไม่ตั้งท่า คำพูดจาโผงผางเปิดเผย วิพากษ์วิจารณ์ดังเก่งจังเลย คนไม่คุ้นเคยอาจรำคาญ ท่านเป็นพระลูกชายด็อกเตอร์ระวี ท่านสละโลกีมีหลักฐาน ท่านปุบปับจากไปป่วยไม่นาน ท่านเข้าถึงธรรมทานขนานแท้ท่านเข้าถึงธรรมทานขนานแท้ คือเป็นพระรูปเดียวที่อาตมาฟังเทศของท่านอธิบายความหมายคำว่าธรรมทานน่าฟังมาก ท่านบอกว่าธรรมทานเนี่ยมิได้หมายเพียงแค่ ให้ธรรมะเทศสอนธรรมะแก่ผู้อื่น มันฟังธรรมคือการให้ธรรมะแก่ใจตนเองนั่นแหละคือสุดยอดธรรมทาน นี่คือคำอธิบายของพระภัสกรซึ่งไม่เคยได้ยินผู้อธิบายธรรมทานในความหมายนี้จึง จบด้วยบทกวี เรื่องแรกว่า ท่านเข้าถึงธรรมทานขนานแท้ ต่อไป บทกวีนี้ ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ประมาณสักวันสองวันที่ผ่านมาความว่า ธรรมทานชนะเลิศธรรมทั้งหลาย ฟังธรรมนำใจกายตนก่อน คือฟังธรรมนำเราลดโลกร้อนฟังพระภาสกรท่านสอนธรรม ธรรมทานมิใช่แค่สอนผู้อื่น ฟังธรรมรสสดชื่นใจชุ่มฉ่ำ ให้ธรรมะสู่ใจตนกุศลเลิศล้ำ เป็นผู้นำธรรมสุนทรสอนคน สองนาทีสุดท้ายก่อนจะจบอันนี้เป็นมุก ให้สอดคล้องกับวันนี้มีนักทอล์กมาหลายท่าน อาตมาฟังมาจากท่านอื่นแต่นำมาเขียนเป็นธรรมะ ความว่า ผู้ไม่อยากตายจำไว้นะ บวชพระเถิดนายมิตายแน่ มรณภาพทุกท่านขนานแท้บวชแก้กันตายสบายใจ ผู้ไม่อยากตายจำไว้นะ บวชพระเถิดนายมิตายแน่มรณภาพทุกท่านขนานแท้บวชแก้กันตายสบายใจและสุดท้าย มิถนนสายหนึ่งตะลึงนัก เกิดเหตุมักเป็นศพมิสงสัย ถนนแจ้งวัดเถอะนะนั่นไงตายแล้วให้แจ้งวัดในบัดดล เขาเรียกว่าถนนแจ้งวัดเถอะนะ ตายแน่ <laughs> สรุปขอท่านทั้งหลายจงนำคุณงามความดีของพระภาสกรนะ ให้มีชีวิตอยู่ผ่านกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของทุกท่านเพื่อท่านจะได้มีชีวิตอยู่กับเราตลอดกาลนานเทอญ